เนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสอัตตาเนี่ยใช้กับอะไร ใช่ไหม ว่านั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา อันนี้ใช้กับสังคตะ พอสิ่งที่มาใช้กับอสังขตะ นะ ก็จะใช้ปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง นะ ก็คือ ไม่มั่นหมายซึ่ง นะ นิพพานไม่มั่นหมายในนิพพาน ไม่มั่นหมายโดยความเป็นนิพพาน ไม่สำคัญมั่นหมาย นิพพานว่าของเรา บวกอีกหนึ่งคือ ไม่เพลินอย่างยิ่งซึ่งนิพพาน สี่ตัวนี้เป็นปฏิปทาเพิกถอนความสำคัญมั่นหมายในสิ่งทั้งปวง จะเห็นว่าไม่เหมือนกับสามตัวเมื่อกี้ยังไง ไม่มีคำว่านะเมโสอัตตา นะเมโสอัตตาไม่มีเพราะว่าอสังคตะเนี่ยเกิดไม่ปรากฏ เมื่อเกิดไม่ปรากฏเนี่ยตัวตนไม่มี จึงบอกว่า นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราไม่ได้เพราะตัวตนไม่มีให้บอกว่าตัวตนไม่ใช่ของเรา ดังนั้นนะเมโสอัตตาจะใช้กับฝั่งสังคตะ ซึ่งมีตัวตน ตัวตนมีเพราะว่าอุปาโทปัญญายติเกิดปรากฏเมื่อเกิดปรากฏปุ๊บตัวมี เมื่อตัวมีจะมีวโยปัญญายติคือเสื่อมปรากฏ นะ เมื่อเสื่อมมี ไม่ได้หยุดเสื่อมมีการเสื่อมเรื่อยๆ นะ นั้นเมื่อตั้งอยู่ก็มีภาวะอย่างอื่นปรากฏคือทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติ ด้วยสภาวะของ การเกิดปรากฏทำให้มีตัวขึ้นมาและตัวเสื่อมและเสื่อมเรื่อยๆจนกระทั่ง ถึงการแตกสลาย ตัวนี้จึงเป็นตัวชั่วคราวเป็นของไม่ใช่ตัวตนจริง นะ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนจริงพระองค์จึงเรียกว่าอนัตตา นะ พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา นะ ดังนั้น สิ่งที่เป็นอนัตตาคือมันเกิด ขึ้นมาเสื่อม แตกสลายเป็นอนัตตา นะ สิ่งนั้นจะ ไม่ใช่ของเรา เพราะว่าเวลาสิ่งเหล่านี้แตกสลายเนี่ย เราเห็นมันแตกสลายแต่เราไม่ได้ ตายหรือแตกสลายไปตามมัน